เอาละก็กลับมากันอีกครั้งครับ คุณผู้ชมกับ Alive-A Channel กับเกม Dislyte มาคลิปนี้ผมจะมาสอนการฟิวชั่นฮีโร่ที่มันโคตรจะ meta แล้วมันโคตรจะจำเป็นที่ทุกคนโคตรจะต้องทำเพราะว่ามันจะโคตรแรงหนาวะเนี่ย <laughs> นะฮะกับฮีโร่ตัวนี้มีชื่อว่าเกเบรียลนะฮะหรือว่ากาเบรียลนั่นเองในภาษาไทยนะฮะเป็นฮีโร่แห่งเทวทูตทูตสวรรค์ของพระเจ้าเลยนะฮะของพระบิดานั่นเองนะครับผม สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับ เราจะต้องทำไอ้เจ้าผิวสีผมทองคนนี้นะฮะมีชื่อว่าฟาบริสนะครับผมวิธีการก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะเพียงแค่คุณผู้ชมต้องมีฮีโร่น้องแมวเขียว1ตัวนะครับผมที่ทำการอัปเกรดเลื่อนขั้นเป็นขั้นที่4แล้วนะฮะแล้วก็ต้องมีฮีโร่ธาตุสีส้มนะครับผม เลื่อนขั้นขั้นที่4เหมือนกันธาตุสีเขียวนะครับ1ตัวเลื่อนขั้นขั้นที่4แล้วก็ธาตุสีม่วง1ตัวเลื่อนขั้นขั้นที่4นะครับเพียงเท่านี้ถ้าคุณผู้ชมมีของพร้อมแล้วกดฟิวชั่นด้วยเงิน 20,000 ทองในเกมนะฮะก็จะได้เจ้าฟาบิสมาทันที คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ้ยเลื่อนขั้นมันทำยังไงวะ Alive-A ยังไม่ได้สอนเลยนะครับเลื่อนขั้นมันก็ไม่ได้ยากเลยคุณผู้ชมเพียงแค่เราหยิบฮีโร่มา1ตัวนะฮะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นฮีโร่ที่มันเป็นเลเวล30แล้วกันจะได้ง่ายๆอ่ะ
Let me organize that afternoon tea.
อย่างเจ้าตัวนี้นะฮะมีชื่อว่า Anubis นะฮะหรือว่า Drew เนี่ยฮะไปที่การเติบโตนะฮะแล้วก็มาตรงคำว่าเลื่อนขั้นเห็นไหมครับ
Get a scratch.
อันที่1พัฒนาอันที่2 Resonator นะฮะแล้วก็อันที่3เลื่อนขั้นแล้วก็แตะเข้าไปเลยป๊าบ นี่ฮะเราก็จะสามารถเลื่อนขั้นเจ้า หน้าหมานี้ไปได้เลยนะครับกดไปเลย1ครั้ง กดไปรอแป๊บนึง เนี่ยเลื่อนขั้นแล้วขั้นที่1ตาม quest นะครับระบุไว้ว่าเราจะต้องเลื่อนเป็นขั้นที่4นะครับ ขั้นที่4เนี่ยเงื่อนไขก็ไม่ได้ยากนะฮะคุณผู้ชมก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆขั้นที่4เนี่ยเราจะต้องมี เลเวลนะฮะ30ก็ทำได้แล้วนะ ไม่ได้ยากนะครับดูฮะนี่ฮะเราก็ทำจนเลเวล3แล้วไปเลเวล4ก็ทำได้เลยขอแค่เราต้องเลเวล30นะครับแล้วก็เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าจะไป ขั้น5นะครับก็จะต้องเลเวล40ขั้น6เลเวล50เท่านั้นเองครับส่วนของเนี่ยจะไปหามาจากไหนนะฮะจะไปหามาทำการเลื่อนขั้นยังไงนี่กดเข้าไปที่ ตู้เกมน้อยๆของเราเลยนะฮะแล้วมันจะมีคำว่า Miracle เสียงนะฮะหรือว่าคลื่นกระแทกเสียงนั่นเองในเวลาเราเจอ quest เนาะ quest มันชอบใช้คำว่าคลื่นเสียงนะฮะมันก็คือด่านนี้นี่เองก็จะมี Infernis นะครับเป็นธาตุส้มนะฮะมี White Striker นะครับ Wind Striker จะ White Wind Striker เป็นธาตุสีเขียวนะฮะแล้วก็มี Flow Runner สีม่วงนะครับผมแล้วก็ Shimmerer นะฮะเป็นธาตุ จะเรียกว่าอะไรสีรุ้งเหรอ <laughs> เป็นชาวสีรุ้งนะฮะก็ตรงเนี้ยทั้ง4สีนะครับผมก็จะมีวันและเวลากำหนดนะฮะอย่างเช่นวันเนี้ยคือวันพุธใช่ไหมวันพุธก็จะมี2สีนี้ฮะ สีส้มกับสีเขียว แล้วก็พฤหัสจะเป็นสีม่วงกับสีรุ้งนะฮะ ก็สลับกันไปวันละ2สีนะครับ อย่างสมมุติวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหม แล้วก็กลับมาที่อีกวันศุกร์ก็จะเป็น2สีนี้ จะมีวันเดียวที่พิเศษกว่าชาวบ้านเลยคือวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์จะเปิดให้เล่นได้ทุกสีเลย คุณผู้ชมก็เตรียมกันไว้นะฮะ เมื่อเราได้ ตัวละครที่เราไม่ต้องการที่จะใช้มันแล้วนะครับ ย้ำว่าไม่ต้องการใช้นะ เพราะว่าถ้าเราเอามา ฟิวชั่นเอสเปอร์เนี่ยจะฟิวชั่นฮีโร่มันจะดูดฮีโร่ของเราไปทันทีเลย ทีนี้ฮะผมก็เตรียมมาปั๊บไปลุงไป เมื่อกี้เรา มีเจ้าตัวนู้นตัวนี้ใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไป นะฮะอนูบิสดูดของเรามันไปไหนอะ มันธาตุสี อ๋อ เราใช้นี้นี่ไง ไอ้เจ้าดูดของเรามันโดนล็อกไว้ ไม่เป็นไร ก็เอาเป็นว่ามันได้มาแล้ว <laughs> ได้มาแล้ว แล้วต่อไปนะฮะ พอเราได้เจ้าไอ้ฟาบิสเนี่ย เราก็มาทำเป็นเลเวล 40 นะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นขั้น 5 เพราะว่าการที่จะทำเกรเบียลได้เนี่ย เราจะต้องใช้ฮีโร่ที่อัปเกรดเป็นขั้น 5 ทุกตัวนะครับ นี่เลย ผมก็ เอามาแล้วฮะ เจ้าฟาบิสนะครับผม แล้วก็ลุง แล้วก็ เอ๊ะ น้องเมียวเหมียวไม่ใช่สิ อ้าว ตัวนี้ มันล็อกอยู่อ่ะ ผมต้องไปปลดล็อกนะฮะ โอ้ ฮีโร่ที่เขาแจกมาต้นเกมอะ ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะฮะ ก็เอามาใช้ซะเลย นี่มันล็อกอยู่ต้องกดตรงนี้ นี่ unlock unlock ไอ้ดูดด้วยเหมือนกันนะ ไอ้ดูดเดี๋ยวต้องไป unlock อ่ะ ช่างมัน มาใส่ใหม่ ใส่มา จะได้สักทีเกเบรียลของผมนะฮะ คนอื่นเขาทำกันไปนานแล้วนะครับผม นี่ผมเพิ่งมาทำนะฮะ นี่เลยก็ใส่ไปเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ไอ้เจ้า ยิงธนูที่เราไม่ได้ใช้ สีตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับผม เนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบแสงสีเขียวขึ้นมา เราก็กดไปเลย 50,000 ครับ ป้าไป หายไปซะ นี่เราก็จะได้มาแบบไม่ต้องไปสุ่ม ไม่ต้องไปลุ้นดวงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เราใช้ความพยายามในการฟาร์มเท่านั้นเอง นี่เลย ก็จะได้มาเจ้ากาเบรียล ผมจะเกรเบียลอย่างเดียวในภาษาอังกฤษฮะ โอ้ อย่างเท่เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ support ได้ดีมากๆนะครับผม เรียกได้ว่าไปได้ทุกดันนะครับ เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ย มันกัน CC นะครับ นี่เราได้ item นี้มาด้วย อัพเลเวล skill ฮีโร่นะฮะ
There's a mission?
อันนี้เรามาดูคุณสมบัติว่าทำไมผมจะต้องทำมัน นี่เลยฮะ skill แรกของเขานะครับผม เพิ่มพลังป้องกันนะฮะ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรู 90% แล้วก็ลดการโจมตี แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ถ้าเราเลื่อนขั้นนะฮะ นี่ถ้าเราเลื่อนขั้นมาเนี่ยฮะ skill นี้นะครับผม จะทำการกัน CC ด้วย2 turn นะฮะเป็นรูปปีก รูปปีกนี้คือกัน CC ก็คือเราจะไม่โดน debuff ใดๆทั้งสิ้น ไม่โดนสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับ ซึ่งโกงมากๆ เอาไปลุยได้ทุกดันเลย แถมยังเพิ่มเกราะแถมลดพลังโจมตีศัตรูได้อีกนะฮะ โหดมากๆ skill ที่ 2 ของเขาก็โจมตีเรืออันนี้โจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งนะครับทำ damage 70% ของพลังโจมตี แล้วก็แต่ละครั้งมีโอกาส 40% ที่จะลด defense ศัตรูด้วย โอ้โหทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองฮะ เป็นตัว buff ที่อเนกประสงค์มากฮะ แล้วก็ skill 1ของเขานะฮะ ตีธรรมดาของเขา นี่ก็จะเพิ่มพลังโจมตี 100 นะฮะ แล้วก็บวก 0.45% ของความเร็วนะฮะ ในการโจมตีนั่นเองนะฮะ ก็คือยิ่งตัวนี้มี speed ดีเท่าไหร่ก็ยิ่งตีแรงด้วยฮะ ตีปกติ ก็เป็นตัว support ที่ไปได้ทุกดันนะฮะ ลุยได้ทุกด่านนะครับผม คู่ควรแก่การที่จะต้องเอามาใช้งานมากๆครับสำหรับกาเบรียล เพราะงั้นก็เลยแนะนำเพื่อนๆให้ไปทำนะครับ แล้วก็จะมีคำถามอีกแหละว่า อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรครับพี่ booster คลื่นธาตุอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะ ถ้าเรากดใช้เจ้าตัว booster คลื่นธาตุนี้นะครับ มันจะทำให้เราเวลาฟาร์มเจ้าแผ่น disc ที่อยู่ในด่าน Miracle เสียงเนี่ย มันจะได้แบบ เพิ่มเยอะกว่าเดิมอ่ะ เออ คุ้มอ่ะ กดแต่มันได้แค่1ชั่วโมงนะ แต่พอกดไปแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าคุ้มคุณผู้ชม จะมีเป็น100 disc ได้เลยนะฮะสำหรับ disc ธรรมดาเนี่ย ไอ้ disc แรกนะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้สีทอง เวลาได้สีทองไปแล้ว1ชิ้นเนี่ยมันจะได้อีกนะ เออ คุ้มคุ้มคุณผู้ชม ถ้าจะฟาร์มนะฮะ ก็กดไปเลยนะฮะ แป๊บเดียวทำจริง ๆ เอาตัวกาเบรียลถ้าตั้งใจทำจริง ๆ วัน2วันก็ได้แล้วคุณผู้ชม เพราะงั้น รีบไปทำนะฮะ เดี๋ยวจะตามชาวบ้านเขาไม่ทัน จบหอคอยได้เลยนะตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันโหดแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวหลังจากที่ปั้นไปแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมาก ๆ ที่มาติดตามรับชมรับฟัง Alive-A Channel ถ้าเกิดว่าชอบใจยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมมันเติบโตไปกับคุณผู้ชมไปด้วยกันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ